สวัสดีครับกับคนผู้ให้หากินหมันครับมื้อนี้พอมีเวลาพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดกระชังแบบประหยัดครับ เพราะว่าเขาสิใส่ไม้ไผ่ไปตัดกับเมื่อย เขาเลยใส่ท่อ พี วี ซี ครับ พี วี ซี ขนาดสี่หุนครับสี่หุน ใช้ทั้งหมดเจ็ดเส้นนะครับ เจ็ดเส้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ตัวต่อครับตัวต่อสามทางนี่ครับตัวต่อสามทาง ใช้ทั้งหมด สี่ สี่ สิบหกตัวครับ สอง สอง สี่ สิบหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ สาม สี่ สาม สิบสอง สิบสองตัว <laughs> เพราะว่าซื้อมาสิบหกเพื่อขาดเหลือขาดเกินนะครับ อ่าเพื่อความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรง เขาก็เลยตัดเคิงครับท่อ พี วี ซี สี่หุนมันที่ยาวสี่เมตรเขามาตัดสองเมตรนะครับสองเมตร นะครับ แล้วก็ ทุ่นนะครับทุ่นทุ่นเขาก็ต้องใส่ สำหรับทุ่นนะครับ ทุ่นเขาเขาก็ต้องใส่โฟมหรือฟองน้ำครับมันหายากนี่ครับขวดน้ำที่เขากินแล้วครับ นี่ครับนี่ซื้อมากิน เขาซื้อมากินแล้วเขาก็เก็บ มารีไซเคิลนะครับ ถ้าเอาไปขายเครื่องก็ได้บ่กี่บาทนะครับเขามาใส่ นะครับจะใส่ ตัวนี้ครับตัวรัดสายรัดเนี่ยครับรัดรัดรัดอ้อมไปเพื่อให้มันพยุงนะครับพยุงเวลาลงน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงมันก็จะไปน้ำน้ำครับนี่ครับตัวรัดนะครับเขาก็รัดต่อกัน รัดต่อกันนะครับ
รัดสิรัดสิรัดยังไง
ก็รัดแบบนี้นะครับอันนี้ดึงออกไปก่อนวางลงเลย แต่ลงน้ำเยอะ พอลงน้ำปุ๊บเขาสิบริหารจัดการเองครับมันติดท่อกัน นะครับ ครับ รัดแน่นแล้วครับ นี่ครับ
แบบนี้จ้าแบบนี้จ้า
ครับหลังจากนั้นเขาก็ เขาก็สิมา รัดกระชังนะครับ กว้างเมตรห้าสิบนะครับยาวสี่เมตรนะครับ กระชังนี้ครับพี่น้องเสียวไปลงสาแล้วก็สิไปเรื่องหอยหอยเชอรี่สีทองนะครับ แต่ว่า เลี้ยงปลาก็ได้คือกันครับแต่ว่าถ้าปลาที่สามารถกระโดดได้เขาก็ใส่ความสูง ตัวทางข้านตั้งสูงขึ้นนะครับ
แล้วก็ความเลิกก็สิเอาเลิกกว่านี้
เลิกก็นี่ก็ได้ครับอันนี้หอยนะครับก็เลยบ่บ่ใส่ลึกครับ
อันนี้อันหอยก็เลยเอาเมตรยี่สิบ
ครับ
แต่ว่าเนื้อน้ำอยู่ห้าสิบ
ครับ
อยู่ในน้ำเจ็ดสิบ
เดี๋ยวขออนุญาต รัดให้มันครบเรียบร้อยครับแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ครับขออนุญาตเฮ็ดต่อครับ ครับเมื่อกี้ประกอบนะครับขอเวลาประกอบหลังจากประกอบเสร็จก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เขาก็สิยก นะครับยกไปลงสาน้ำนะครับ เบาครับน้ำหนักเบานะครับ เขาก็จะยกไปลง สาน้ำ แล้วก็เอา ขั้นหอยลูกหอยเชอรี่สีทองมาปล่อยนะครับ สำหรับเห็ดกระชัง แบบราคาประหยัดนะครับแล้วก็เบาบ่หนักนะครับสำหรับคนผู้ให้หากินหมานครับ ฝากพี่น้องฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ช่วงนี้วิกฤตโควิดครับเฮาสั่งแรงอาหารอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกด ซับตะไคร้กดติดตาม กดไลค์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ